เหยียบไว้อย่างนี้ใช่ไหมคนครับ โอ้บางกันเฉย ยกเข้าหัวพี่พายุเตะ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม 0-2
2
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม 3-0
เสริมดีมากครับพี่อันยกเข้าหัวพี่กุ้ย สวยงามครับแข็งแรงมากครับพี่กุ้ย
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
โอ้โห หลังๆซ้อมลูกนี้บ่อยครับ แอดกินข้าวยังครับได้ดูแมนยูยังครับ กินข้าววันละข้าวครับ แมนยูก็ดูบ้างครับ แต่หลังๆไม่อยากดูแล้วครับยับเหลือเกิน
3-1
รับมา
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
ชัยในวัย43 ปีครับ โดดอย่างกับวัยรุ่น
3-2
3-2รับเนียนเนียนลูกนี้ พอดีคำ
ลุงนภาโฮมได้แต้มเปลี่ยนทรง
อีกสนามก็น่าสนใจครับบีดฟอร์มเจอ ปลาย แล้วก็ ปักครับ
3 เท่า
กับพี่กุ้ยเสิร์ฟไปหน้าขวาเสิร์ฟดีมากครับดักหลังปั๊บเฉยแล้วครับโอ้โห นี่
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
ไม่ใช่สักทีเจ้าแก๊ป
3-4
เปิดเข้าข้ามไป บล็อกซ้ายท่วมเลยครับ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม 3-5
3-5ครับ มีเซนิดนี้ โอ้ตีบล็อกซ้ายแต่มันออกครับ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้มเปลี่ยนทรง
ปักแรงไปหน่อยครับพี่อัน
พร้อมครับ6-3ลุงนภาโฮมได้แต้ม
เชิญนักกีฬาหลังเส้นครับ
6-4
ได้แล้วเดี๋ยวรอชาร์จก่อน
โอ้ลูกนี้
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
เอาแบบนี้เลย ข้านถือ แต่มีความจำกับทายสิกับตัดไงกันนะ
6-5
ส่วนหลายความจำก่อน
ส่งตะกร้อครับ
ที่หน้าขวายก
ต่อไปเป็นการแข่งขัน sepaktakraw ไอตะกร้อคู่หูนะครับ
ลุงนภาโฮมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
งานงิ้วเมืองพล 2566 ระหว่างทีม บ้านสิริสุขพบ ราชายานยนต์ครับราชัยเป็นฝ่ายส่งครับ บ้านสิริสุขครับ นักกีฬาพร้อม
6 เท่า
0 0
เข้าช่องกลางนะฮะเป็นผลเลยครับ
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
แม่นยำนะครับลูกนี้
บ้านสิริสุขได้แต้ม
ครับ7-6
1
หลุมส่งไม้ป่าได้แต้ม
0 ลูกดีครับ บ้านสิริสุขได้แต้ม
7 เท่า
2 0
โอ้โห
ลุงนภาโฮมได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
บ้านสิริสุขได้แต้ม
เซเว่นอยู่ไกลป่ะ ซื้อซิมใหม่แล้ว
0 3
ออกไปนี่เลี้ยวซ้ายเขาเดียวฮอดเลยครับ
แม่นบ่
เลี้ยวซ้ายรถ
7-8
บ้านสิริสุขได้แต้ม
นภาโฮมได้แต้ม
0 4 บ้านสิริสุขได้แต้ม
คนหลายแฮะ
แม่นครับคนหลาย มันบ่ได้เกี่ยวกับซิมเฮาเด้พี่
ฮะ
มันเกี่ยวนำคนใช้นี่แหละ
บ่บางซิมมันก็แฮง
0 5
7-9
ลูกลง ราชยานยนต์ได้แต้ม
หย่อนลงไป
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
5 1ราชยานยนต์ได้แต้ม
7-10
กักตัวเองครับ
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้มเตรียมส่ง
น่าจะได้ครับจังหวะนี้
5 2
มีสายโทรเข้านะครับเมื่อกี้ เลยตัดไปขอไปด้วย
ของพี่ซิมหยังครับ
ราชัยยังยนต์ได้แต้ม
ของพี่ใส่ซิมหยัง
10-8
บ่ครับ ผมบ่ไปเลย
โอ้ยสดไป
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้ม
5 3
เอาหน่อยพี่เอาหน่อย
ราชัยยังยนต์ได้แต้ม
10-9
10-9
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้ม
เหวี่ยงเตะไปทางซ้ายครับ
4
เฉือนอ้อมหลัง
5บ้านสิริสุขได้แต้ม
10 เท่า
10 เท่ากัน เสิร์ฟหลังเท้าเข้ามาครับโหเสิร์ฟดีมากครับพี่ปุ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเข้าตาครับ
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้มเป็นส่ง
4 6
ปุ้ยซื้อหยอดครับลูกนี้ ผมมันกระตุกว่ะ
นะ ของผมเบิ่งของไผบ่ได้เลยของพี่เซียนแต่ก่อนบ่
อะไรวะ แต่ก็อีกมาอะไรผมเอาตรงนี้
แต่ก่อน ผมก็อินไมไลท์
บ้านสิริสุขได้แต้ม4 7
11-10
สีครับ 11-10 เสิร์ฟเข้าช่องกลางที่อันทันไม่ทัน แล้วก็ยกสูงๆให้เลือกร่วมไปเลยครับ
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
บ้านสิริสุขได้แต้ม
สำหรับสนามที่2สนามสีเขียวครับ ต่างฝ่ายต่างชนะมาครับ ถ้าใครชนะในแมตช์นี้นั้น
8 4
จะเป็นทีมแรกที่เข้ารอบ8ทีมครับ ในทีมแรกของปีนี้
11 เท่า
11 เท่ากัน
เจ้าไปเปิดมาแล้วเจ้าปักให้เตะสั้นๆลูกนี้โอ้โห
ราชยานยนต์ได้แต้ม
นั่นแหละครับ
รับเนียน
กลับมาที่สนามที่หนึ่งครับยกสูงๆแล้วพี่ปุ้ยเตะลูกนี้แม
หัวให้พี่ปุ้ย
ลุ
่
โอ้สวยครับ
งนภาโฮมได้แต้ม
ลูกนี้
อายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขครับ
8-5
สวยครับลูกนี้
ผมก็ไม่รู้ว่าจะภาคสนามไหนมันสนุกทั้งสองสนาม ถ้ายังสั้นก็จะเต้นเอา
ราชยานยนต์ได้แต้ม
แต่ที่โดดไปโดดมาคือยังกบยังเขียดในตัว
11-12
ต่อ12ครับ
เน็ตบ่ไป
ลุงนภาโฮมได้แต้มเตรียมส่ง
ส่วนท่านใดครับ
8-6
ที่นำบุตรหลานมาชมตะกร้อในค่ำคืนนี้ครับที่อยู่หลังสนามการแข่งขันนั้น
เสีย
ระมัดระวังกันด้วยครับ
โดนแขนคุณเล่นครับ
เพราะว่าวันนี้นั้น
บ้านสิริสุขได้แต้ม
13-11
ของหนักของแรงทั้งนั้นเลยครับ
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้ม
6-9
สนามที่สองนะครับ
13-12
คู่หูดูโอพบคู่หูดูโอครับ
เสิร์ฟไปที่หน้าขวา
ระหว่างครับปักกับปลายครับ
โอ้หยอดใส่พี่อัน
ขุนโจรไม้
ราช
คู่หู
ป่าได้
ยานยนต์ได้
ดูโอ
แต้ม
แต้ม
พบกันระหว่าง เจ้าฟอร์มเจ้าบีดทบครับ
13 เท่า
13เท่ากันครับ
ส่วนสนามที่หนึ่งนะครับแต้มยังสูสีครับ
จบเสร็จทางเลย
ออกขุนโจรไม้ป่าได้แต้มเตรียมส่ง
7-9
เขาจุดพลุครับ
โอ้ยข่อยกระตกใจผู้เนาะ
พี่หนีกันได้เนี่ยตั้ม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 นี่แบนเลย แบน
บ้านสิริสุขได้แต้ม
ซุ้มเสียงแห้งเนี่ยอันตรายยิ่งหายเลย
14-13
สนามนะครับเอาไป14-13ครับ คุณปุ้ยเปิดสวยเลือกเลยครับแบบนี้เลือกเลย
7-10
หมอลำกับท่านเรียนครับพี่น้อง
เตะแบบ
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
ไปเบิ้งมังกรกับเขาบ่ได้ครับคนหลายครับจังสั้นมาเบิ้งตะกอครับมวนคือกันครับ
บ้านสิริสุขได้แต้ม
14 เท่า
เกมเบียดแล้วกันครับ14เท่า เบียดกว่านี้ก็ขาแอดมินนะครับ
พี่ปุ้ยเปิดลูกแรกราชันวิพันธ์ยกสูงสูงลูกที่สองโอ้
แล้วก็เคลียร์ลงไปเอ้า
ขุนโจรไม้ป่าได้แต้ม
ย
ปุ้ยเคลียร์ไม่โดนครับ
เป็นแต้มของขุนโจรมวยป่าครับ
11-7
มีโอกาสจบ2-0นะครับแบบนี้
เจ้าบีเสิร์ฟมาครับเจ้าปักโยกสูงๆเจ้าปลายสุริยนต์เตะหายครับลูกนี้ครับ
ราชายางยนต์ได้แต้ม
ของผมกลัวสิเขาไปได้ ยังเบิ่งของพี่บ่ทันได้
15-14
ผมบ่ดี
สนามที่หนึ่งนะครับแต้มยังสูสีครับ
หน้าขวาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ได้ไหมต้องแก้ไขทีบไม่เข้าครับพี่ปุ้ยโอ้
11-8
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
โห
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้โห โอ้โหอีกสนามครับ
ราชายางยนต์ได้แต้ม
อีกสนามก็สนุกครับ
14-16
ปุ้ยจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ 14-16 หลังเท้า
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
ต่อเวลานอกยังนี่
11-9
โอ้โค้ชตาหวานเลยเกิน
ขุนโจรมวยป่านั้นต้องการจะจบเซตนี้ครับ
14-17
สวัสดีโค้ชอาร์ตครับผม
แต่รุ่งนภาโฮมนั้นต้องการเซตนี้เช่นเดียวกันครับเพื่อที่จะชิงในที่15แต้มต่อไปครับ
บ้านที10 แต้ม
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
นี่แหละครับเป็นม้ามืดอีกหนึ่งทีมครับสำหรับขุนโจรมวยป่าครับ
โค้ชอาร์ตยังไงนะครับโค้ชอาร์ต
14-18
14-18 ครับต้องมาสักหนึ่งเม็ดครับพี่ปุ้ยครับ
สำหรับขุนโจรมวยป่านั้นเจ้าพายุสังน้อยนั้นครับอดีตแชมป์ครับตะกร้อดับเบิลเช่นครับนี่ครับกำลังทำอยู่นี่ครับ
9
เตะร่วมบล็อก
ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรี
ขุนโจรมวยป่าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
รุ่นพี่เลยครับ
ไปต้องบอกว่าเป็นอุปสรรคในการแข่งขันเหมือนกันครับ
เป็นแชมป์ตะกร้อดับเบิลกีฬาแห่งชาติครับเจ้าพายุสังน้อยครับ
บ้านทีได้แต้ม
พิเศษได้บายครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปเราจะถ่ายพิเศษให้ดู
ส่วนฝั่งเสื้อสีแดงนั้นครับ อดีตทีมชาติและทีมชาติปัจจุบันครับ
เปลี่ยนตัวเสียบครับ
9-13
19-14
ราชายางยนต์ได้แต้ม
ต้องเล่นเองแล้วก็โอ้โห
ลุงนภาโฮมได้แต้ม
ข้ามเขียวโอ้อยากขอเจอจังเลยนี่ข้ามเขียวนี่
10-13
10-13ครับ เสกคู่กับใครครับเสกคู่กับ คนซักเลยครับแจ็คม้านางม้าแล้วก็
19-15
สนามที่หนึ่งนั้นครับเป็นคู่หูซุปเปอร์
มี ซีแมน
ราชายางยนต์ได้แต้ม
สตาร์ครับ
ลงนภาโฮมได้แต้ม
ส่วนสนามที่สองสนามสีเขียวนั้นครับ
เตะคู่กันนี่แหละครับสลับกันเตะครับ
เป็นคู่หูคู่แค้นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับงานงิ้ว
นพดลแหลมไทยสงฆ์
อำเภอพลของเรานี่แหละครับ
19-16
13
เคยดูโค้ชอาร์ตเตะอ๋อครับผมโค้ชอาร์ตก็ยังเล่นได้ครับทุกวันนี้
11
ขุนโจรไม่ป่าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้ย ระวังครับ
ราชายานยนต์ได้แต้ม
ผมเรียนท่านผู้ชมไว้ครับว่าอย่านิ่งนอนใจครับที่อยู่หลังสนามครับ อย่าละสายตาจาก
อินแป๊บเดียวเกม16-20
ลูกตะกร้อครับ
13 12
เกมไม่เกมครับพี่อันเสิร์ฟ
ท่านจะละสายตาไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีปากครับมันขอทางไม่เป็นครับ
เตะอ้อมหลังสวยครับ
ขุนโจรไม่ป่าได้แต้มเกมนักกีฬาขึ้นหลังครับ
อันตรายครับ
จบเกมครับเป็น
สรุปผลการแข่งขันทีมขุนโจรเป็น
ราชสิงห์